สวัสดีครับ ต่อกันข้อที่ 4 ครับ โจทย์บอกว่าจากแผนภาพภาชนะใบหนึ่งบรรจุแก๊ส3ชนิดในหลอดฮะไม่ใช่ 3 ชนิดหากความดัน <laughs> ในภาชนะเท่ากับ 900 มิลลิเมตรประหลอดข้อใดถูกต้องนะครับ ก็ในภาชนะใบนี้มันมีแก๊ส3ตัวนะครับ แก๊สฮีเลียม เฮ้ยยะ แล้วลายน้ำผมลงไปบังพอดีประพา แก๊สฮีเลียมนี่ น่าจะเป็นวงกลมขาว น่าจะเป็นอันนี้ นะครับกับอันนี้ นี่คือแก๊สฮีเลียมผมเดาเอานะแล้วก็ตัวนี้คือนีออน นีออนคือตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้คือนีออน แล้วก็อาร์กอนก็คือไอดำ นะครับไอดำนี้ไอดำนี้ แล้วก็ไอดำตัวนี้ ไอดำตัวนี้แล้วก็ไอดำตัวนี้ โอเคเรียบร้อยนะครับสรุปก่อนเรามีฮีเลียมทั้งหมด2ตัว ใส่ไปก่อน มีนีออนทั้งหมด1 2 3ตัว แล้วก็มีอาร์กอน1 2 3 4 5 5ตัว โอเคจากข้อมูลเพียงแค่นี้โจทย์ถามหาเศษส่วนโมลของนีออน ก็ไม่ได้ยากนะครับการที่เรามีแก๊สซึ่งผสมกันแล้วแล้วเราอยากรู้เศษส่วนโมลของแก๊สใดหรืออยากรู้ความดันย่อยของแก๊สใด ก็ใช้สูตรนี้ได้เลยครับว่าความดันย่อยของแก๊สใดๆเท่ากับเศษส่วนโมลของแก๊สนั้นคูณด้วยความดันรวมเพราะฉะนั้นเอามาแทนค่าสำหรับนีออนความดันย่อย ของแก๊สเราอยากรู้เศษส่วนโมลผมพูดผิดเราอยากรู้เศษส่วนโมลของแก๊สนีออน นะครับ เศษส่วนเอ้าไม่ต้องนี่ เพราะว่าเรารู้โมลของแก๊สตัวอื่นอยู่แล้วเอ้าเราหาเศษส่วนโมลของนีออนเลยได้นี่ เศษส่วนโมลของแก๊สนีออนก็เท่ากับโมลของแก๊สนีออนก็คือ3ส่วนด้วยโมลรวมทั้งหมด ก็คือ10ไม่งงนะ2กับ3เป็น5เป็น10 3หาร10ได้ 0.3 ไม่ใช่ 0.2 ข้อนี้ผิดอยู่แล้ว นะเขาไม่ได้ถามหาความดันเขาถามเศษส่วนโมลก็ตอบเลยข้อขอไข่ความดันย่อยของฮีเลียมเท่ากับเท่านี้เนี่ยต้องใช้แล้วอยากรู้ความดันย่อยของฮีเลียมก็ตั้งสูตรความดันย่อยของฮีเลียม ก็เท่ากับเศษส่วนโมลของฮีเลียมคูณด้วยความดันรวมเศษส่วนโมลของฮีเลียมก็คือ2ส่วน10คูณด้วยความดันรวมโจทย์ก็บอกมาแล้วคือ900นะครับตัด0ตัด0 90คูณ2มันควรจะได้180ไม่ใช่270นะครับอันนี้ก็ควรจะได้180ข้อนี้ผิดอยู่แล้ว แล้วก็อยากรู้ความดันย่อยของอาร์กอนก็ทำแบบเดิม ความดันย่อยของอาร์กอนก็เท่ากับเศษส่วนโมลของอาร์กอนก็คือ5นะครับส่วนด้วย10แล้วก็คูณด้วยความดันรวมก็คือ900นะครับคูณด้วย900แล้วก็คิดเลขธรรมดาตัด0 9 5 45ก็เป็น450ตรงก็เลยตอบข้อคอควายได้เลยนะครับโจทย์ข้อนี้ไม่ได้ยากครับแต่ว่าสูตร เขาเรียกอะไรนะความดันย่อยเท่ากับเศษส่วนโมลของแก๊สนั้นคูณด้วยความดันรวมสูตรนี้จะเป็นสูตรแรกๆที่เด็กๆจำกันไม่ได้เพราะ เพราะว่าในหนังสือสสวทมันเพิ่งมีมาได้ไม่กี่ปี ตัวอย่างข้อสอบที่เคยออกเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็มีน้อย เพราะนั้นเวลาเด็กไม่ได้ฝึกทำไม่ค่อยมีโจทย์ตัวอย่างเนี่ย เขาก็จะลืมกันนะครับ ข้อสอบสอวนก็เลยเอาประเด็นนี้มาเล่น นะครับ ใครที่ เขาเรียกอะไรนะยังจำสูตรตัวไหนไม่ได้ก็อย่าลืมอ่านสรุปดีๆนะครับ เดี๋ยวพี่เต้เอาเล่มไปแจกด้วยที่โรงเรียน เจอกันใหม่ตอนหน้าครับผม สวัสดีครับ